เนื้อความในจารึกเรื่องพระกังขาเรวัตเถรวัตถุนั้น แม้จะถูกบันทึกไว้เพียงข้อความสั้นๆ รวมอยู่ในจารึกแผ่นเดียวกับเรื่องของพระโสนโรวิสโคตเถระ ซึ่งอยู่บริเวณผนังพระอุโบสถ ลำดับเกือบสุดของผนังด้านทิศใต้ พระกังขาเรวัตเดิมเป็นบุตรชาวเมืองสาวัตถี ไปฟังธรรมในสำนักพระพุทธเจ้า แล้วก็บวชเป็นภิกขุ สำเร็จพระอรหันต์ได้เอตทัคคะยิ่งฝ่ายฌานาภิรัต เหตุที่ท่านได้นามว่ากังขาเรวัตเถระ เพราะมักเกิดกังขาหรือสงสัยในกัปปปิยวัตถุอยู่เสมอ คือสิ่งของที่ถูกต้องตามพระพุทธบัญญัติ ว่าเป็นของที่บรรพชิตสมควรบริโภคใช้สอยหรือไม่ หากพิจารณาแล้วท่านจึงจะบริโภคใช้สอยสิ่งของนั้นๆ เมื่อบรรลุอรหัตผลแล้วจึงสิ้นความลังเลสงสัยเหล่านั้น ทั้งนี้พระกังขาเรวัตเถระได้ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรในพระกรรมฐานทั้งกลางวันและกลางคืน จนเกิดความชำนาญ สามารถเข้าสู่ฌานสมาบัติทั้งโลกิยะและโลกุตระ หรือแม้กระทั่งฌานสมาบัติ อันเป็นพุทธวิสัยที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเท่านั้นจะทำได้ ว่าด้วยความสุขที่เกิดจากฌานสมาบัตินั้น ไม่มีความสุขใดในโลกเทียบได้ เรียกว่าสันติสุข คือความสุขที่เกิดจากความสงบ ท่านจึงได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้า ให้เป็นเอตทัคคะเลิศในด้านผู้ยินดีในฌานนั่นเอง อย่างไรก็ตามท่านได้เจริญวิปัสสนาพิจารณาฌานนั้นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งล้วนไม่ยั่งยืน ไม่ควรยึดติดในความสุขอันเกิดจากฌานนั้น แสดงถึงความเป็นผู้ไม่ประมาท ไม่ลุ่มหลงความสุขแม้เกิดจากทางธรรม นับเป็นแก่นสาระสำคัญของพระพุทธศาสนาที่ชาวพุทธทุกคนควรพึงระลึกและนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันให้เป็นปกติอยู่เสมอ